สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็แม่ก็จะมาทบทวนให้ก่อนสอบก็มาซะดึกเลยไม่เป็นไรดูไปก่อนนอนนะคะคืนนี้จะได้นอนหลับฝันดีพรุ่งนี้ตื่นเช้าขึ้นมาเนาะเตรียมตัวสอบวิชาแม่นะคะแต่เช้าสำหรับวันนี้จะเป็นคลิปทบทวนคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากแต่ว่ารับรองว่าสูตรครบแน่นอนนะคะพร้อมสอบเรามาดูกันเลย ตรงนี้นะคะก็เป็นทบทวนก่อนสอบกลางภาคเนาะเป็นคณิตพื้นฐานนะคะเรื่องแรกที่เราจะเจอเลยคือทฤษฎีบทพีทาโกรัสซึ่งทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยจะพูดเกี่ยวกับเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากถูกไหมลูกดังนั้นเนี่ยนะคะเรามาดูข้อแรกกันเลยข้อแรกเขาถามว่าความกำหนดความยาวของด้านทั้งสามมา ซึ่งชุดไหนที่เป็นความยาวของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากสามเหลี่ยมมุมฉากเราบอกก่อนว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะคือด้านที่ยาวที่สุดเสมอเรามักจะเรียกเขาว่า C และด้านประกอบมุมฉากเนี่ยเป็น A กับ B A กับ B สลับกันได้นะคะทีนี้อะไรที่เราควรรู้สิ่งที่ต้องรู้เลยนะคะนั่นก็คือเกี่ยวกับสามเหลี่ยมถ้าเกิดสมมุติว่าอันนี้เนี่ย C กำลังสองนะคะเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองอันนี้เราเรียกว่ามันจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่า C กำลังสองน้อยกว่า A กำลังสองบวก B กำลังสองอันเนี้ยเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมและถ้าเขาบอกว่า c กำลังสองมากกว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองอันนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมป้านค่ะสามเหลี่ยมมุมฉากมุมแหลมมุมป้านอันนี้ถามสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะสามเหลี่ยมมุมฉากดังนั้นเราก็มาดูบางอันเราอาจจะตัดทอนได้ก็ได้ค่ะอย่างอันเนี้ยตัดทอนเอา2หารได้5ได้6ได้7ก็ไม่น่าใช่นะคะทีนี้13 14 17ก็ไม่รู้เหมือนกันทีนี้ลองเอา4หารที่4 5 20 4 12 4 48นะคะ4 1เป็น4 4 3 12 5 12 13ถ้าเกิดเราจำได้อันเนี้ยเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำของทฤษฎีบทพีทาโกรัสลองเช็คก็ได้ค่ะ 4เราควรจะเอา20 48 52มาเนาะด้านที่ยาวที่สุดคือ52เราจะเช็คแล้วนะคะ 52กำลังสองดูว่ามันเท่ากับ20กำลังสองบวก48กำลังสองไหม นะคะทีนี้52กำลังสองเนี่ยเราก็จะได้ว่า52คูณ52ได้ 2,704 ดูว่าเท่ากับ420กำลังสองได้400นะคะบวกกับ48คูณ48ก็คือ 2,304 ไหมโอ้โหมองปึ๊บเดียวก็รู้เลยว่าเป็นไงลูกเท่าค่ะ 2,704 เท่ากับ 2,704 แต่อันนี้แม่ใช้วิธีการตัดทอนเพื่อดูอัตราส่วนอย่างต่ำนะคะเราก็อาจจะเร็วกว่าตรงนี้นิดนึงเนาะข้อ1เรียบร้อยแล้วค่ะจำนิดนึงนะถ้าเกิด c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากถ้าเกิดน้อยกว่าเป็นมุมแหลมมากกว่าเป็นมุมป้านโอเคนะคะ ต่อไป รูปนี้อันนี้เป็นข้อสอบจุดประสงค์แต่เอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งเพราะอะไรอยากให้ดูสูตร A B C D เป็นรูปสามเหลี่ยมคางหมูที่มีความยาวดังรูปนะคะคางหมูนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ พื้นที่ของ สี่เหลี่ยมคางหมู เท่ากับถ้าใครจำได้นะเศษ1ส่วน2คูณอันนี้เอาไปเผื่อบทถัดไปเลยนะคะพื้นที่ผิวปริมาตรเนาะ คูณผลบวก ด้านคู่ขนาน คูณสูง ก็ได้เศษ1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนานก็คือ6บวก10นี่นะคะอันนี้ด้านคู่ขนาน ตรงนี้กับตรงนี้นี่ยาวมานี่เลย นี่เนาะ แล้วก็คูณสูงสูงของคางหมูอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ค่ะ3อะไร5 3 4 5อัตราส่วนอย่างต่ำหรือไปใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็ได้นะคะ ตรงนี้รวมกันได้1ส่วน2คูณ16คูณ4อันนี้ก็จะได้2เพราะฉะนั้นตอบ32ตารางหน่วยข้อนี้ใครที่ทำได้ตั้งแต่จุดประสงค์ก็อาจจะจำได้ นะคะ ต่อไป ตรงนี้เนี่ย หาความยาว PQ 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 อยู่นี่ค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะเห็นว่า อันนี้25เนาะ ทีนี้ตรงนี้เนี่ย จริงๆ เราจะใช้คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นมุมฉากหรือเปล่าถ้ารู้ว่าเป็นมุมฉากก็จะง่ายขึ้นแต่อันนี้คือเราไม่รู้นะคะก็ไม่เป็นไรแต่รู้ว่า12นี้น่าจะตั้งฉากกัน น่าจะลากลงมาตั้งฉากกัน นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เราอาจจะให้เป็น x อันนี้อาจจะให้เป็น25ลบ x ก็ได้ เนาะ เนี่ยได้เหมือนกันแต่จริงๆถ้าให้เป็นมุมฉากมาเราก็อาจจะใช้แบบทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้เลย เนี่ยค่ะ ก็น่าจะได้เลยแหละ แต่อันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาไม่ได้กำหนดตรงนี้มาเป็นว่าเป็นมุมฉากนะคะอันนี้เราก็ค่อยๆหาไปเราก็จะได้ว่าหาตรงนี้ก่อนหา x ก่อนเนาะถ้าได้ x เราก็จะได้ฝั่งนี้นะคะเราจะดูสามเหลี่ยมรูปนี้ก่อน นี่ เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็จะได้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากอยู่นี่ค่ะ ก็จะได้20กำลังสองเท่ากับ12กำลังสองบวก x กำลังสองได้400เท่ากับ144บวก x กำลังสองย้ายไปลบค่ะ ได้400ลบ144ได้256เท่ากับ x กำลังสอง x เดียวได้รากที่2ของ256 x เดียวก็ได้อะไรลูก256 16นะคะ x เดียวได้16ดังนั้นถ้า x เท่ากับ16นะคะ x ลบ25ก็ได้9โอเค อันนี้9อันนี้12อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรลูก15ทำไมแม่รู้ก็อัตราส่วนอย่างต่ำไง อุ้ย เนี่ยค่ะเรามี9มีต่อ12ก็ต้องต่อ15มันมาจาก3 4 5ค่ะ3ต่อ4ต่อ5และอันเนี้ยตัวเนี้ยเราคูณ3ได้9อันเนี้ยคูณ3ได้12ตัวนี้ก็ต้องคูณ3ได้15ตอบ PQ ยาว15นั่นเอง นะคะ โอเค ต่อไปค่ะ พิจารณา ข้อความต่อไปนี้ อันนี้เราอาจจะต้องมาทบทวนกันก่อน จำนวนตรรกยะจำนวนอตรรกยะนะคะ เราจะอยู่ในระบบของจำนวนจริง แบ่งเป็น ตรรกยะ อตรรกยะ ตรรกยะเบอร์หนึ่งมีอะไร จำนวนเต็ม เต็มมีทั้งเต็มบวก เต็มลบ เต็มศูนย์ นะคะอันที่สอง ทศนิยมซ้ำ หรือทศนิยมรู้จบ โอเค 3 รากที่ถอดได้ เศษส่วนเนี่ยจะไม่เขียนนะคะ จะเอาเป็นเศษส่วนต้องเขียนเป็นทศต้องหารออกมาเป็นทศนิยมแล้วดูก่อนเนาะ ต่อไปอตรรกยะอันแรกค่ะ ทศนิยมไม่ซ้ำ อันที่สองรากที่ถอดไม่ได้ รากทุกรากนะคะ อุ้ยถอดไม่ได้ อันที่สามอะไรก็ตามที่ติดพาย เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ ตรรกยะ อันนี้เป็นอตรรกยะ รวมกันแล้วได้จำนวนจริง นี่นะคะจำนวนจริง จำนวนจริงออกมาเป็นตรรกยะ อตรรกยะ โอเค เนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องรู้ ต่อไปนะคะ ข้อ4จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าข้อใดเป็นจริง ตัวที่เป็นจริง อันเนี้ยหารเป็นทศนิยมได้ทศนิยมซ้ำนะลูก ดังนั้นพายชัดเจนเป็นอตรรกยะ แต่ตัวนี้เป็นตรรกยะผิด ตัวนี้เป็นตรรกยะใช่ไหมนี่แหละค่ะ ถูกเพราะว่า0ส่วนอะไรก็ตามเท่ากับ0เนาะดังนั้น เนี่ยค่ะ ยกเว้น0ส่วน0นะ ยกเว้นด้วย ยกเว้น0นะคะ ไม่งั้นจะไม่นิยาม ได้แล้วข้อ2ข้อความใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง อันนี้เป็นจำนวนเต็ม ใช่ไหม มันเต็มไหมเนี่ย นะคะ มีจำนวนจริง x ที่ทำให้ตัวรากที่2ของ x บวก1เท่ากับลบ2 รากที่2แล้วเท่ากับลบ2การจะถอดรากมันก็ต้องยกกำลังถอดรากแล้วติดลบก็ไม่น่าได้ เพราะลบก็น่าจะอยู่ข้างหน้า อันนี้ที่ไม่ถูกต้องก็น่าจะเป็นข้อ2นะคะ ต่อไป นี่แหละ เจอแน่นอนพรุ่งนี้ แต่ไม่ใช่เลขนี้นะ อันนี้นะคะเขาบอกว่า จงหาค่าของอันนี้ เราต้องรู้ก่อนว่าการที่เราจะบวกลบรากได้เนี่ยรากข้างหลังต้องเหมือนกัน อย่างอันเนี้ย เราเจอตัวที่เหมือนกันคือตัวนี้ที่เราจะจับคู่ได้ เอามารวมกันได้ ไอเนี้ยก็ต้องคู่กับตัวนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยจะได้เป็น อันนี้มี1นะคะ มี1 1บวกกับ1ลบ3รูท5บวกกับ2ลบ6รูท6อันนี้ก็จะได้เป็น1ลบ3ได้ลบ2รูท5 2ลบ6ก็จะเป็นลบ4 นะคะ ลบ4รูท6เพราะฉะนั้นทำยังไง อันนี้ หรือว่า อันนี้รูท5กับรูท5ได้1ลบ3โอเครูท5อ๋อ ตัวนี้มองผิด มันเป็นรูท6เฉยๆ เพราะฉะนั้นก็คือ1นะคะ1รูท6นี่ ตัวนี้ก็เลยได้เป็น2ลบ1ได้1นะคะ เราก็เขียนใหม่ค่ะ ได้รูท6ลบ2รูท5ก็ได้ ข้อ2แต่ถ้าเกิดมันต้องจัดรูปก็จัดก่อนนะลูก ต่อไปอันนี้ค่ะ ถ้าติดรากที่3ติดรากที่3เนี่ยก็ทำให้ข้างในเป็นยกกำลัง3ซะ อันนี้ได้ x กำลังลบ2ทั้งหมดกำลัง3ตัวนี้ได้เป็น y กำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง3อันนี้ได้เป็น z กำลัง4ทั้งหมดยกกำลัง3ทุกตัวยกกำลัง3ติดรากที่3ออกมาได้ค่ะ นี่ค่ะ ออกมาแล้วไม่ต้องติดค่าสมบูรณ์ด้วยแต่ถ้ารากคู่ออกมาแล้วติดค่าสมบูรณ์นะ อันนี้เราก็จะได้ x กำลัง2 y กำลัง3 z กำลัง4ลบ2เนาะเขาไม่อยากให้ตอบในรูปเลขชี้กำลังติดลบเอาลงมาข้างล่างค่ะ ได้ y กำลัง3 z กำลัง4ส่วน x กำลัง2ตอบกอไก่ ต่อไปค่ะ เป็นพื้นที่ผิวปริมาตรแล้วอันนี้นะคะ พื้นที่ผิวสูตรพื้นที่ผิวที่ควรจำพื้นที่ผิวมีผิวข้างกับผิวทั้งหมด ถ้าผิวทั้งหมดมันเท่ากับพื้นที่ผิวข้าง บวกกับ2พื้นที่ฐาน ก็จะได้ผิวข้างก็คือความยาวรอบฐานคูณสูงนะคะ บวกกับ2พื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานของเราเป็น เอาเป็นฐานตรงนี้แล้วกันนักเรียนจะได้ระบายมองเห็นชัดเจน เดี๋ยวถ้าเอาฐานบนล่างเดี๋ยวระบายไม่เห็นชัดเจน ฐานเป็นผืนผ้าดังนั้นของเราฐานเป็นกว้างคูณยาวนะคะ เราก็จะได้ ความยาวรอบฐานคืออะไร นี่จ้ะ3บวก2บวก3บวก2 3บวก2ได้5บวกกัน2ครั้งได้10 10คูณสูงอยู่ตรงนี้ค่ะสูงนี่สูง สูงของปริซึมก็คือ4นะคะ แล้วก็บวกกันก็คือ2คูณกว้างกับยาว3คูณ2ได้40บวกกับ6 2 12ได้52หน่วยเป็นตารางหน่วย นั่นเอง โอเคนะคะ ต่อไป ข้อ9ปริซึมนี้มี ปริมาตรเท่าไหร่ ปริมาตรปริซึม เท่ากับพื้นที่ฐานแล้วแต่ฐานเป็นรูปอะไรนะคะคูณสูงสูตรนี้เลยอันนี้ฐานเป็นคางหมู จำได้ไหม สูตรคางหมูคือเศษ1/2คูณเขียนให้อีกทีหนึ่งผลบวกด้านคู่ขนาน คูณสูงสูงเป็นสูงของคางหมู นะคะ แล้วก็คูณอันนี้สูงของปริซึมนะคะ ซึ่งสูงปริซึมคือตัวนี้ค่ะนี่คือสูง ปริซึมสูงคางหมูคือตัวนี้ค่ะ ดังนั้นแทนค่ะ เศษ1/2คูณด้านคู่ขนานได้4บวก7เป็น11คูณสูงก็คือ4คูณกับสูงปริซึมคือ11ตัดจ้า2ได้อะไรเนี่ย ดึกแล้วคิดเลขไม่ค่อยออก ได้1121คูณ2ได้เป็น242หน่วยเป็นลูกบาศก์หน่วย โอเคค่ะจำสูตรนะลูก ต่อไปค่ะ มีกี่ข้อมี11ข้อโอเค อันนี้ปริซึมฐานสามเหลี่ยมมุมฉากวาดจ้ะ ปริซึมฐานสามเหลี่ยมมุมฉาก นี่ค่ะ เดี๋ยวความยาวไม่พอขอขยับ พื้นที่เราเยอะค่ะ ต้องมีจินตนาการนิดนึงนะลูก นี่นะคะ ปริซึมฐานสามเหลี่ยมมุมฉากนี่อ่ะเรียบร้อยแล้ว มีด้านประกอบมุมฉากตรงไหนเอ่ยนี่ค่ะ52 5กับ12ไม่ใช่52ซึ่งมีความยาว14อันนี้คือความยาวของปริซึมค่ะจะมีปริมาตรเท่าไหร่ ปริมาตร เท่ากับ พื้นที่ฐานจำให้ขึ้นใจค่ะคูณสูง ฐานเป็นรูปอะไรฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมเขาบอกอยู่แล้ว สามเหลี่ยมมุมฉากด้วยง่ายเลย นะคะก็จะได้เศษ1/2คูณฐานคูณสูงคือคูณ5คูณ12คูณสูงของปริซึมคือ14สูงตัวนี้คือสูงของปริซึม คืออันนี้ คืออันนี้โอเคนะคะ ก็จะได้เป็นตาจ้า ชึบชึบได้6 5 6 30 30คูณ14 3 4 12 3 1เป็น3เป็น4 420ลูกบาศก์เซนติเมตร โอเค เหลือข้อสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วไปอาบน้ำนอนนะพรุ่งนี้สมองจะได้ปลอดโปร่งนะคะ กระป๋องออมสินใบหนึ่งวาดจ้ะ นี่ค่ะ กระป๋องออมสินใบหนึ่งสูง h เท่ากับ14เส้นผ่าศูนย์กลางค่ะของฐานค่ะ ยาวเท่ากับ 6.5 ทำไมต้องให้มาเป็นอย่างนี้ด้วย 6.5 ดังนั้นรัศมีเท่ากับ 6.5 หาร 2 ได้ 3.25 อ่ะโอเคถามว่าต้องการปิดกระดาษรอบข้างกระป๋องแค่รอบข้าง พื้นที่ผิวข้างค่ะ พื้นที่ผิวข้าง เท่ากับ2 พาย r h พายให้ใช้22/7ตลอดนะคะถ้าไม่ได้บอกว่าเป็น 3.14 ให้ใช้22/7ได้2คูณ22/7คูณรัศมี 3.25 คูณ h คือ14นี่ไงตัดได้7 2 14โอ้แม่เจ้า2อันนี้44เป็น88คูณ 3.25 ดังนั้น88คูณ 3.25 ได้286หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรจ้ะ สิ่งที่อยากให้จำอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่ฝากไว้นะคะ สูตรนี้สอนไปแล้ว ใครอยากทวนนะคะ โจทย์ยากๆไปดูได้คลิป ทบทวนก่อนสอบ ปริซึมและทรงกระบอกโจทย์ยากจริง แล้วก็มีทบทวนก่อนสอบจำนวนจริงนะคะ ไปดู แนวข้อสอบก็อยู่ในนั้นก็มี สอนไปหมดแล้วแหละที่จะออกพรุ่งนี้นะคะ ทรงกระบอกกลวง มีนะคะ สอนไปหมดแล้วจ้ะ ทรงกระบอกกลวงประกอบด้วยอะไร เนี่ยค่ะ เช่นกระดาษทิชชู่อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเนื้อกระดาษทิชชู่ ก็คือปริมาตรเนื้อกระดาษทิชชู่เนาะอาจจะเอียงนิดนึงนะคะ ทรงกระบอกกลวง เดี๋ยวนักเรียนจะแบบสับสน โอเคดูดีขึ้นแล้วลูก โอเคนะ ทรงกระบอกกลวงเนี่ย ก็จะมีรัศมีอยู่สองส่วน ส่วนแรกก็คือ R ใหญ่ เนี่ยค่ะ R ใหญ่แปลว่าอะไร แปลว่า จากจุดศูนย์กลางลากไปชนขอบเลย อันเนี้ย R ใหญ่ แล้วก็ R เล็ก จากจุดศูนย์กลางลากมาขอบในค่ะ เขาเรียกขอบนอกขอบใน นี่ R เล็ก ดังนั้นถ้าหา ปริมาตรทรงกระบอกกลวง ถ้าอยากได้ปริมาตรนะคะ ปริมาตร เท่ากับก็คือพาย r ใหญ่ลบ r เล็ก ลบสิ่งที่กลวงข้างในออก พาย r ใหญ่กำลังสอง h มันจะเป็นพาย r กำลังสอง h เนาะ ลบพาย r เล็กกำลังสอง h ดึงตัวร่วม เนี่ยค่ะพายกับ h พายกับ h ดึงเขาออกมา ได้เป็น พาย h คูณ r ใหญ่กำลังสองลบ r เล็กกำลังสองจำเลยค่ะ สูตรนี้ ดอกจันไป3ดาว สอนไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างข้อสอบที่เราจะเจอในวันพรุ่งนี้ ยังไงก็ก่อนนอนดูคลิปสักนิดนึง อาบน้ำนอน แล้วก็พรุ่งนี้ตื่นเช้าขอให้สมองสดชื่นสดใส ก็ขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะคะ รู้ว่าการสอบการเรียนออนไลน์เนี่ยมันค่อนข้างลำบากเนาะ การสอบก็ลำบากเช่นกัน แต่ยังไงเราก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ